ลูกค้านะคะ คือลูกค้าใส่วิกผมพี่ป๊อปเปิลคือวิกผมที่ร้านนะเป็นไหมชนิดพิเศษเราสั่งทำพิเศษนะคะ ลูกค้าไม่ใช่แค่ป้ายเหมือนที่เราขายแบบ ดีขายได้แพ็คส่งออเดอร์กันเยอะแยะมากมายเพราะว่าเราขายคุณภาพนะคะ ลูกค้าใครที่อยากได้สินค้าวิกผมสวยๆร้านพี่ป๊อปเปิลนะคะ ก็กดถูกใจเพจไว้รับสิทธิ์ทันทีราคาสมาชิกนะคะ อย่างตัววิกผมที่ลูกค้ากำลังใส่อยู่นี้นะคะพี่ป๊อปเปิลแอบรีวิวนะคะแอบรีวิวไม่ใช่หรอกคือลูกค้าใส่สวยเราก็เลยอยากที่จะเอามาให้กับแฟนเพจนะได้ชมกันว่าวิกผมของเราอ่ะคือคุณภาพดีจริงสวยจริงแล้วเหมือนผมจริงมาก อันนี้คือกรณีที่ลูกค้าไม่อยากที่จะใส่เน็ตคลุมผมนะคะ ลูกค้าเราก็ใส่ วิกทับผมไปเลย โดยที่เราใช้ตัวกิฟอะค่ะ เก็บผมของเราเข้าข้างใน นี่คือรุ่นนี้จะใส่ได้ทุกรูปหน้าเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าใส่ไปแล้วมันจะเนียนไหมมันจะ ดูโอเคไหมคือมันเป็นบ๊อบที่ไม่สั้นมากค่ะ รุ่นนี้ข้างหน้ามันจะเป็นหน้าม้าปัดข้างเนี่ยค่ะงานจริงเลยนะพี่ป๊อปเปิลไลฟ์สดอยู่นี่คือเป็นงานจริงที่แบบว่าคุณภาพของเส้นไหมของเราเป็นงานเกรดพรีเมียมซักได้รีดได้ทนความร้อนสูงนะคะ ลูกค้ายิ่งซักยิ่งสวยยิ่งใช้ยิ่งสวยค่ะ งานตัวนี้มันจัดโปรอยู่ที่799 บาทสำหรับลูกค้าแฟนเพจร้านพี่ป๊อปเปิลที่กดถูกใจเพจไว้นะคะ รับสิทธิ์ทันทีราคาสมาชิก เวลาเราใส่นะคะ ก็เราก็ปรับ ตัวด้านหลังนะคะ มันจะมีตัวปรับล็อกอยู่ข้างหลัง แล้วก็พอเราใส่ไปแล้วเราก็ขยับมุมตรงด้านข้างค่ะลูกค้า ให้มันลงล็อกตรงใบหูเราพอดี แล้วมันจะรู้สึกแน่นนะคะ เราก็เก็บผมมายัดเข้าข้างในนะคะ เก็บผมด้านหลังยัดเข้าไปข้างใน มันก็จะลดความพองนะคะ ลดความพอง แล้วเราก็ค่อยๆเกลี่ยนะคะ มันก็จะเนียนใส่สวย คืออย่างบางคนนะเขาแบบ ชอบในแนวที่แบบเปลี่ยนทรงบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย โดยที่เราไม่ต้องไปตัดผมเราให้เสียนะคะ ลูกค้าเนี่ยไหมสวยมากเป็นไหมชนิดพิเศษค่ะ งานเกรดพรีเมียมเนาะร้านป๊อปเปิลนะคะ เป็นร้านขายวิกผมแฟชั่นออนไลน์ที่มีหน้าร้านใหญ่ที่สุดในนิคมอุตสาหกรรมบางพลีค่ะลูกค้าขายไปแจกไป โปรดีๆยังมีให้ลูกค้าแฟนเพจอยู่เช่นเดิมติดตามเราที่หน้าเพจได้เลยนะคะ ลูกค้ากดถูกใจเพจไว้รับสิทธิ์ราคาสมาชิกโปรโมชั่นตามหน้าเพจเลยนะคะ ติดตามเราได้นะคะ ติดตามเราได้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ค้าด้วยนะคะ บอกเพื่อนๆเนาะคนที่เขากำลังมองหาวิกผมสวยๆอยู่เนาะก็จะได้แบบว่าใช้ของดีราคาถูกแล้วก็ที่สำคัญคือใช้ได้นานมาก ยิ่งซักยิ่งสวยยิ่งรีดยิ่งสวยหวีได้อะไรได้ทุกอย่างค่ะลูกค้าทนความร้อนด้วยนะคะ อย่างคนที่เขาทำลอนทำอะไรเป็นเนี่ยเขาก็เอาไปทำลอนไปถักเปียทำ เขาเรียกอะไรนะจัดแต่งทรงเหมือนกับผมเราเลยอะอย่างลูกค้าเมื่อกี้ลูกค้าก็ใส่วิกตัวยาวมาเขาก็ถักเปียน่ารัก รุ่นนี้คิดว่าเขาก็น่าจะเอาไปถักเปียแต่งเก๋ๆของเขาอีกแหละนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าคือชอบแต่งแบบแนวๆน่ารักหน่อยเพราะวิกมันถักเปียได้แล้วมันไม่เสียทรงค่ะ ไม่งอไม่เสียรูปด้วยนะคะ มัดได้รวบได้ถักเปียได้เกล้าได้โดนสเปรย์โดนเจลโดนอะไรได้หมดเลยค่ะ ใช้ได้นาน อุ้ยน่ารักอยู่นะ เออ อันนี้แค่ลองนะคะ ลูกค้าแค่ลองใส่ดูเฉยๆ แล้วเวลาเขาไปใส่จริงเขาก็จะไปจัดเต็มของเขาละค่ะ เนี่ยคือดูนะคะเนี่ยดูเลยลูกค้าไหมร้านพี่ป๊อปเปิลนะเป็นไหมชนิดพิเศษที่ทนความร้อนสูง แล้วก็ยิ่งหวียิ่งสวยยิ่งซักยิ่งสวยค่ะ งานคุณภาพงานเกรดพรีเมียม 799 บาท คือถ้าอย่างคนที่ได้เห็นงานของเราแล้วอาจจะรู้สึกว่าโอ้ร้านนี้ขายถูกมากเลยงานขนาดนี้แบบสวยขนาดนี้อะไรเงี้ยก็คือส่วนใหญ่ก็จะซื้อซ้ำกันนะเนาะซื้อแล้วซื้ออีก <laughs> ซื้อแล้วซื้ออีก ก็ขอบคุณแฟนเพจมาก อันนี้คือเราก็ถ่ายให้ดูเต็มๆเลยนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนแบบมีความมั่นใจว่าเออร้านเนี้ยเขาขายคุณภาพนะ มีหน้าร้านมีตัวตนนะคะ มีทะเบียนพาณิชย์นะ ร้านป๊อปเปิลมีหน้าร้านอยู่ที่ห้างเย็ดบางพลีตลาดยิ่งเจริญ2สมุทรปราการค่ะลูกค้า ขายไปแจกไปค่ะร้านนี้แม่ค้าสวยใจดีเนาะกดถูกใจเพจไว้ติดตามเราได้เลยนะคะ สินค้าเราเยอะมาก มี hairpiece มีวิกผมหญิงชายนะคะ ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ แล้วก็งานสวยๆเยอะแยะมากมายรีวิวจริง รีวิวของเรานะคะ เราไม่เน้นดาราเนาะเราเป็นรีวิวจริงจากผู้ใช้จริงทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าใครอยากได้ก็ติดตามเราแล้วก็ทักแชทมาได้เลย เรามีแอดมินอยู่ทั้งหมด 9 คนนะคะ ตอนนี้มีน้องแอดมินรับออเดอร์ตอบแชทอยู่ 9 คนด้วยกัน รับออเดอร์ตลอดเวลานะคะ สนใจก็อย่าลืมกดติดตามเราไว้แล้วก็ทักแชทมาขอรับสิทธิ์กันได้เลยนะคะ ขอดูข้างหน้านิดนึง เนี่ยคือแค่ลองนะอันนี้คือเขายังไม่ได้บอกว่าจัดเซตอะไรมากมายบ๊อบเนี่ยสวยใส่ได้ทุกหน้าด้วย โปร 799 บาท ใครอยากได้ก็ทักแชทมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าก็ขออนุญาตเขาเรียกเลยนะ แอบไลฟ์ลูกค้าเต็มที่แล้วคือสวยแล้วได้ความสวยได้ความมั่นใจแล้วเดี๋ยวไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
อืมก็เก๋ไปอีกแบบ
น่ารักนะ
เออ